คือความภาคภูมิใจอ่ะ เหมือนกับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนน่ะนั่นหมายถึงว่าเราสามารถนำเม็ดเงินจากที่อื่นเข้ามาในชุมชนของเรามากระจายรายได้ ตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมีเต่าตะหนุเนี่ยขึ้นมาวางไข่ตามชายหาดเพราะความเป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซึ่งพอมาภาคหลักความเป็นธรรมชาติมันก็เริ่มจะหายไป แต่เราก็ยังอนุรักษ์ว่าพื้นถิ่นเราเนี่ยสัตว์ทะเลตัวเนี้ยมันเคยเป็นอยู่กับคู่ หมู่บ้านเรามาในสมัยเด็ก เริ่มจากเต่าเป็นลักษณะที่ผลิตภัณฑ์แรกที่เราคิดขึ้นมาจาก ความเป็นธรรมชาติของชุมชนการที่มีวัตถุดิบในชุมชน
บางคนนั้นน้อง เขาจะพาไปเผาเป็นทานนะพามาแต่บางคนเขาก็ไม่เห็นคุณค่าของมันนั่นนะเขาก็โยนตุ่มหมดกันนั่นแหละ
บางทีเราก็เอาลูกมะพร้าวที่เรามีไปแลกกับ กะลา เพราะบางคนเขาบอกว่าไม่ต้องขายไม่ต้องซื้อเอาไปเลย แต่ด้วยความที่ว่าเราสามารถสร้างรายได้งั้นเราก็จุนเจียกันว่าเอางั้น ถ้าคุณไม่เอาตังค์คุณก็เอามะพร้าวไปต่อยอดแล้วกันว่าเอาไปทำขนมต่อ วัตถุดิบเราอยู่ในที่ที่นั่นเลยทำให้เรามันกลายเป็นจุดแข็งของเรา บวกกับประสบการณ์ที่ทำมาหลายๆปี เราก็ได้ช่วยเหลือชุมชน เราก็ได้ หารายได้เลี้ยงครอบครัว เล็กๆน้อยๆในส่วนของตรงนี้ นี่คือความโชคดีของวิสาหกิจชุมชน บ้านปากบารา แต่ก่อนเนี่ย ผมเคยเอาคนมาทำเยอะเยอะมากๆก็คือ คาดหวังที่จะสร้างรายได้ให้ชุมชนคาดหวังที่จะให้คนก็มีงานทำ แต่ประสิทธิภาพหรือ คุณภาพของงานเนี่ย มันทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานแบบนี้ใช้คนเยอะได้ มันทำให้รู้สึกว่าทุ่มเทไปมันก็ได้งานมาไม่ดีเท่าที่ควร เราก็เลยเน้นในงานที่มีปริมาณไม่เยอะแต่ได้คุณภาพ
ต้องใจเย็นความละเอียดตะกี้ แต่ว่าใจร้อนได้ตะกี้นี้ ไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ ภูมิใจแบบไม่นึกกันว่าได้มาอยู่ในจุดนี้เลยกับพอตั้มพอมันเซ็ตเรียบร้อยแล้วปีมันจะดูไม่เหมือนว่ามันเป็นการล่า มันจะเลยแบบดูดีไปเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ้านพักบุคลากรมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณบ้านพักที่มีการปลูกต้นมะพร้าวซึ่งเป็นต้นมะพร้าวของมหาวิทยาลัยของเรา และเราก็สังเกตได้ว่า ในต้นมะพร้าวนะครับก็มีผลมะพร้าวซึ่งมีทั้งที่ยังไม่สุกและก็สุกแล้วครับ และก็ลูกที่สุกเนี่ยครับก็จะเป็นผลมะพร้าวที่เหลือใช้ไม่สามารถนำไปใช้อะไรได้แล้ว เราก็เลยนำลูกมะพร้าวส่วนนี้ครับนำมาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อสร้างรายได้เพิ่มรายได้ และก็นำกระบวนการความคิดทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาปรับใช้ให้สามารถก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สวยงามได้ครับ
และนี่คือกะลามะพร้าวที่เราจะนำไปแปรรูปกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำกะลามะพร้าวมาตัดตามความต้องการของเราค่ะ และขัดผิวภายนอกของกะลานะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษขุยที่ติดมากับกะลามะพร้าว ในส่วนด้านในของกะลามะพร้าวนั้นนะคะ เราจะใช้กระดาษทรายในการขัด และต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนในการเก็บรายละเอียดนะคะ เพื่อให้ผิวของกะลานั้นเรียบ โดยการใช้มีดในการตัดแต่งและใช้กระดาษทรายขัดอีกครั้งค่ะ การที่เราขัดผิวกะลามะพร้าวให้เรียบนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทาสีได้เสมอกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการนำกะลามะพร้าวที่ขัดนะคะ มาล้างเศษฝุ่นออกให้หมดค่ะ และในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งของกะลานะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและมูลค่าให้กับสินค้าของเราค่ะ
ผลิตภัณฑ์เป็นจานสบู่กะลามะพร้าว ซึ่งเป็นสินค้าที่มีความทนทาน สามารถประหยัดพื้นที่ในการวางสบู่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุพื้นบ้านในชุมชน ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น หรือสามารถดัดแปลงเพิ่มมูลค่าได้มากยิ่งขึ้น ราคา เนื่องจากผลิตภัณฑ์สามารถหากะลามะพร้าวได้จากในชุมชน และให้เล็งเห็นถึงการดัดแปลงเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น แก่กะลามะพร้าว ตัวผลิตภัณฑ์นี้จะจำหน่ายในราคา 39 บาท ถึง 59 บาท ตามขนาดของกะลามะพร้าว สถานที่จัดจำหน่ายจะเป็นตามตลาดที่มีผู้คนพื้นบ้านเข้าถึง เช่น ตลาดวันอาทิตย์ ตลาดน้ำคลองแห ถนนคนเดิน และขายผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก เป็นทางเลือกให้แก่ทางโรงแรม ซึ่งสามารถซื้อไปตกแต่งในห้องน้ำของทางโรงแรมได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ
เซลส์โปรโมชั่น
ซื้อผลิตภัณฑ์ 10 ชิ้นขึ้นไป ลด 10% ซื้อผลิตภัณฑ์ทางช่องทางออนไลน์ 10 ชิ้นขึ้นไป ค่าจัดส่งฟรี
โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาสอบถาม ประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงผลิตภัณฑ์ของเราครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับที่ว่าหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวของเราแล้ว
ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็มันก็ทำจากธรรมชาตินะทำจากกะลามะพร้าวใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกอเนกประสงค์ได้เยอะแยะ นอกจากจริงๆแล้วมันก็ใส่พวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยจะสะดวกมากเพราะว่ามันมีช่องตรงนี้นะคะ สมมติเราใส่ปุ๊บเนี่ย สบู่มันก็จะมีเป็นน้ำอะไรไหลออกมา มันก็มีรูมีเป็นช่องระบายอะนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใส่สบู่เนี่ยก็สามารถเอามาใส่นาฬิกาของอเนกประสงค์ต่างๆกระจุกกระจิกนะคะใส่ได้หลายอย่างเลยก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวจากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากธรรมชาตินะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ หากท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งจองสินค้าของเราได้ทางเพจ Facebook Coconut Shell Handmade TSU ได้เลยนะคะ